สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม สำหรับคลิปนี้แซมพาเพื่อนๆมาดู โตโยต้า รีโว่ สองคันนะครับผม ทั้งสองคันนี้เป็นยกสูง เกียร์ออโต้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ รุ่น E Plus ทั้งสองคันนะ ทั้งสองคันนี้นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับ แปดหมื่น นะครับ สวยๆทั้งสองคันเลย เดิมทั้งสองลำนะ ทั้งสองคันนี้ไม่มีแครี่บอยนะครับ รถเกรด A ทั้งสองคันนะ รุ่น E Plus นะครับผม นี่นะ เลขไมล์น้อยครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะ สวยๆนะ แซมแจ้งก่อนเลยนะครับ ราคานะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม แต่ว่าสำหรับกลุ่มลูกค้าเนาะ จากจังหวัดสงขลาหรือจังหวัดใกล้เคียงที่ โดนประสบ เหตุอุทกภัยน้ำท่วมเนาะ จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับในส่วนของขอดูในเรื่องของเขตพื้นที่อำเภออีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ แต่ถ้าวัน จังหวัดสงขลาเนี่ยคิดว่าทุกอำเภอเนี่ยน่าจะได้นะครับ จาก ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทจะเหลือ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับจังหวัดที่ประสบ เหตุน้ำท่วมนะ ต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นบุคคล ปกติ จะ อยู่ที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะ มา เดี๋ยวพามาดูกันเลย นะครับผมสองคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ก่อน คันนี้ สองเก้าเจ็ดศูนย์ นะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ นี่ คันนี้มีเก็บชิ้นงานชิ้นงานเดียวเท่านั้นเองนิดเดียว เนี่ย กันชนหน้าแค่นี้เองเนี่ย เนี่ย นิดเดียว นะครับ เนี่ย ถ้าแซมซื้อคันนี้นะ ส่วนตัวแซมจะไม่เก็บงานเลยนะ เพราะว่าสีเดิมๆจากโรงงานยังไงมันก็ ทนทานกว่า การใช้งานแน่นอนนะ เครื่องสวยมากเดิมๆเนียนๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า ฝากระโปรงก็เดิมๆนะ ดู อ่ะ ไม่เชื่อดูรอย อาร์คต่างๆเห็นไหมสวยนะ คมๆเลยนะ สติกเกอร์อะไรตาไก่สวยๆอ่ะ ให้ดู เนี่ยหัวน็อตนะสวยไหม เนี่ยซอกอะไรต่างๆสวยงาม นะ เนี่ยฐานแบตเตอรี่ก็ไม่เป็นสนิมนะครับ คานไม่เงาเลยนะครับ แผ่นเพจนะ November ปีหนึ่งเก้า สติกเกอร์มอกเห็นไหมชัดเจนนะครับ อ่ะ ดูแก้มสวยมากนะครับ นี่สวยมากนะครับ อืม ดูเนี่ย mark ชัดเจนมากเห็นไหมตรงกันแสดงว่าไม่เคยมีการขยับเปลี่ยนหม้อน้ำเลย ตัว L นะ เนี่ย สวยๆเลยเห็นไหม สติกเกอร์หม้อน้ำโตโยต้าเห็นไหมสวยไหม ตัว R เนี่ย ชัดเจนนะครับ ก็เนี่ย เนี่ยฐานห้องเครื่องไม่เงาเลยอ่ะเห็นไหมไม่เงาเลย เห็นไหมสีสีของเขาเนี่ยจะเหมือนกับสีคานเลยเห็นไหมไม่เงา เนี่ย หัวน็อตไม่สนิมนะครับเห็นไหม สวยๆแล้วก็ดูแก้ม เนี่ย นะเดิมๆสวยๆ นี่นี่นะเห็นไหม ฝาเดิมโตโยต้านะครับแล้วก็รูกลมๆคมๆสติกเกอร์ใสๆเห็นไหมชัดเจนนะ เดิมๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม อ่ะ อืม ยางปีสองพันยี่สิบสามนะครับเดี๋ยวดูก่อนนี่ยางปียี่สิบสามนะครับ สัปดาห์ที่สิบสองนะครับ มาเดี๋ยวมุดดู เห็นไหม ไม่สนิมมีสนิมเลยรถไม่จมน้ำรถไม่มีน้ำท่วม นะครับนะให้ดู สังเกตได้อีกวิธีหนึ่งว่าเนี่ยเราดูขาคันเร่งก็ได้ หรือว่าตัวเนี้ย เนี่ยมันคือเหล็กเนี่ยถ้ารถน้ำท่วมเนี่ยสนิมมาหมดละนะครับผมเนี่ยดูรางก็ได้ รางเนี่ยพวกเนี้ยมันคือเหล็กจะต้องมีดินมีสนิมขึ้นหมดถ้ารถจมน้ำนะครับ ดูแก้มเกิมสวยงามรถเดิมทั้งลำ นะเดิมทั้งลำนะครับ ไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับนี่ นะเนี่ยสวยนะครับ ดูแง้มเงิมต่างๆเห็นไหม สวยมากนะครับ มาเป็นเบาะผ้านะเบาะยังไม่ขาดด้วยเห็นไหมสวย มียุบเล็กน้อยตามการใช้งานกุญแจก็ครบ เลขไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ เข้าศูนย์ครั้งต่อไปที่ แปดหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับวิ่งได้อีกประมาณ สามพัน กิโลเมตรนะครับผม อืม ดูหน้าจออันนี้เป็นตัว e พัทนะครับจะได้ในส่วนของกล้องถอยจากโรงงานเลย นี่กล้องถอยจากโรงงานนะครับ ส่วนระบบแอร์ก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับผม สำเนารถนะปีหนึ่งเก้านะครับจดนั่งสองตอนท้ายบรรทุก หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซี อาคเนย์แคปิตอลนะครับผม สวยมาก นะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็คือพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดเซ็นทรัลล็อก นะครับ มาดูลูกกระบะก่อนคมกริบเลยเห็นไหม ชัดเจนนะคมมากเนี่ย เนี่ยสวยๆเลยนะครับ เบาะหลังสวยงามนะครับ แล้วดู mark อะไรต่างๆครบนะครับ แล้วแซมจะให้ดูตัว คัสซีหรือช่วงล่างเห็นไหมดำปิดปีเลย ไม่มีสนิมเลยเห็นไหม สวยมากนะครับ มาก้มดูเนี่ย สวยนะเห็นไหม แหนบ เพลาต่างๆ เนี่ยสวยเลยนะ ไม่ต้องเก็บชิ้นงานเลยนอกจากกันชนหน้านิดเดียว ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับเนี่ยคันนี้สวยจริง นะ ไมล์เจ็ดหมื่นเก้าอ่ะ เราดูแม็กไลเนอร์ก็โตโยต้าแท้ เราดูการใช้งานแม็กไลเนอร์ ยังดูดีอยู่เลยนะครับเนี่ย ดูตะเข็บเห็นไหมชัดเจนนะเห็นไหมคมกริบเลย แล้วก็ สี่ แอล แล้วก็ด้านล่างเนี่ย สองจุดหนึ่งจุดสอง จุด เราไล่มาอีกฝั่งหนึ่ง สอง จุดเหมือนกันเห็นไหม สี่ อาร์ นะครับแล้วก็ตะเข็บโอ้สวย สวยเลยรับรองนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะ สวยนะ นะสวยเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยแถบซ้ายขวาสวยทั้งหมดนะครับ นี่สวยจริงๆนะ เนี่ยลูกกระบะเห็นไหมเนี่ย ชัดเจนนะเห็นไหม ชัดเจนนะ อ่ะให้ดู อ่ะโครงสร้างต่อนะครับ สวยนะ สวยนะ มา มาดูซอก สวยเลยเห็นไหมเนี่ย เดิมจริง เม็ดสปอตหรือว่าเม็ดอาร์คสง่างามนะครับ ให้ดูให้หมดเห็นไหม แน่นๆเลยนะครับ ยิ่งเบาะคนนั่งเนี่ยเห็นไหม ยับนิดเดียวเองนะ ไม่จมน้ำนะครับแล้วก็ดูแก้มสวยแอร์แบ็กสองลูกนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเดิมๆสวยๆอยู่มา นี่ มาไปแล้วหนึ่งคันนะเนี่ยเก็บแค่นี้เอง ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ยนิดเดียว ด้านขวามีไหมด้านขวาไม่มีเลย นะนี่มาหนึ่งคันละ ส่วนคันนี้เลขไมล์แปดหมื่นนะครับมีเก็บงานอยู่ สองชิ้นนะครับมีกันชนหน้าแล้วก็กันแล้วก็ฝากระโปรงท้ายนะเดี๋ยวพาไปดูสวยเหมือนกัน นะครับเกรด A เหมือนกันนะครับ นี่ เห็นไหมนี่ก็สวยไหมสวยเหมือนกัน นะ เนี่ยหัวน็อตอะไรต่างๆก็สวยงามเหมือนกันนะเห็นไหม เนี่ยสติกเกอร์ใสๆสวยเหมือนกัน แผ่นเพจ December หนึ่งเก้า นี่นะครับมกชัดเจน เนี่ยแก้มเป็นเหมือนกัน เนี่ยฐานแบตเตอรี่ก็ไม่เงาแล้วก็ไม่เป็นสนิมเห็นไหมมันจะสีเดียวกันสีออกเงินเงินด้านๆเห็นไหมเราดูคานเงินเงินด้านๆเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยก็ mark ตรงเหมือนกันไม่เคยไขเปลี่ยนหม้อน้ำ ตัว L นี่เห็นไหมชัดเจนนะตัว R เนี่ยตรงเป๊ะ นะเห็นไหม แล้วดูฐานเห็นไหมไม่เงาสวย ไม่หนิมนะครับ โลโก้โตโยต้าหัวน็อตสวยงาม ซอกสวยตัว R ชัดเจนนะครับ เนี่ยแก้มสวยนะ เนี่ย สวยงามนะครับ แล้วก็เนี่ยสวยๆนะครับ มา ปิดก่อน มาเออเดี๋ยวตามให้ดูหม้อน้ำก่อน อ่ะหม้อน้ำเดิมๆนี่นี่หม้อน้ำเดิมๆแบบนี้ เห็นไหมนี่เดิมๆเลอะๆแบบเนี้ย สวยงามละ เราเห็นไหมเพื่อนๆเห็นคานกันชนหน้าไหม ก็ไม่เงาเห็นไหม ก็ด้านๆเหมือนกันอ่ะให้ดูอีกคันหนึ่งลืมให้ดู นี่เห็นไหมไม่เงาเลยเนี่ย นี่เห็นไหม สวยๆนะครับ มาคันนี้ก็ยางปี สองพันยี่สิบสาม เช่นกันนะครับ นี่ยางไฟสโตนอ๋อเป็นนี้ปียี่สิบสองด้วยอ่ะยี่สิบสามเท่าทีครับยี่สิบสาม สวยเหมือนกันนะครับ อืมดูข้างล่างเห็นไหมไม่สนิมเลย คานล่างต่างๆสวยนะ คันนี้ก็เบาะผ้านะครับก็ยุบเล็กน้อยเหมือนกันกุญแจรีโมทครบ คันนี้เลขไมล์อยู่ แปดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่ง กิโลเมตรนะครับเข้าสู่ครั้งต่อไป แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ นะส่วนรายละเอียดข้างในก็เป็นเหมือนคันเมื่อกี้เนาะเกียร์ออโต้หน้าจอระบบสัมผัสกล้องถอยเหมือนกันนะอันนี้แซมผ่านนะ แก้มเป็นเหมือนกันนะ อ่ะ ดู รอยอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ อ่ะนี่ดูครบๆนะ ซอกประตูสวยนะเห็นไหมสวยสติกเกอร์ต่างๆกรเกินสวย สวยหมดด้านข้างไปเหมือนกันนะครับ มา ต่อด้านท้ายนิดนึง นี่ นี่ก็สวยงามเหมือนกันเลยนะครับ อ่านี่ก็สวยเหมือนกัน นะครับ ต่อมาลูกกระบะชัดเจนนะครับลูกกระบะชัดเจนนะ นี่ อ่ะดูคัสซีปิ๊งเหมือนกันเห็นไหม ปิ๊งเหมือนกันเป๊ะนะครับ เออแซมบอกไป ยางคันนี้ยางเนาะยางมันจะไม่ใช่แบบยางมัดหรือว่า all terrain นะไม่ใช่ยาง AT นะเป็นยางปกติแต่ถ้าคันเมื่อกี้จะเป็นอีกอีกหลอกหนึ่งเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นะครับตัวอีกแล้วก็อีกจุดหนึ่งแค่นี้เองนะครับอันนี้ท้ายก็สวยเหมือนกัน เห็นไหมแม็กไลเนอร์โตโยต้าท้ายสวยเหมือนกันเลย เนี่ยสองจุด สี่ แอล แล้วก็ข้างล่างนี้หนึ่ง สองเห็นไหม แล้วก็ นี่หนึ่ง สอง สี่ อาร์ แล้วก็ตะเข็บสวยนะ เนี่ยเดิมเหมือนกันเลยนะ อ่ะ ดู สวยงามเหมือนกันนะครับ อืม นี่เห็นไหม นะเดี๋ยวแซมให้ดูก่อน เห็นไหมอันนี้ยางดันลอปนะ เป็น AT มา all terrain มามันเป็น เขาเรียกว่ายางมัด เวลาวิ่งในโคลนในดินเนี่ยจะดีกว่า แต่ถ้ายางเนี่ยมันจะ อีกแบบหนึ่งเห็นไหมไม่มีคำว่า AT เป็นยาง Firestone นะ ปี ยี่สิบสาม เหมือนกัน สวยเหมือนกัน แต่ว่าหน้ายางคนละแบบกันนะครับ นี่ก็สวยเห็นไหมนี่ก็สวย เนี่ยสวย นะครับ อืม อืม นะ อ่า นะครับผม อ่า เนี่ย เห็นไหมสวยนะ เห็นไหม สวยเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะ อ่ะ ครบ สวยเหมือนกันเดิมทั้งสองคันเลยเอาง่ายๆนะครับ เดิมทั้งสองคันนะ ก็ทั้งสองคันนะครับ ก็คือเป็นรถเกรด A ทั้งสองคันนะครับ มีเลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพันกับ แปดหมื่นนะครับ ต่างกันแค่ หนึ่งพัน โล ถ้าให้แซมเลือกนะ แซมก็ต้องเลือกจิ้มคันนี้แน่นอนครับ สองเก้าเจ็ดศูนย์ อันดับแรกคือเก็บงานแค่ชิ้นเดียวคือกันชนหน้า อันดับสองเลยคือได้ยาง ปีเดียวกันแต่ได้ยางเป็นยางมัดยาง AT นะ ใครอยากได้รูปภาพคันนี้โทรมานะ ตอนนี้สองคันนี้เป็นสองคันสุดท้ายนะครับ ที่ยังว่างอยู่นะ ใครเร็วใครได้นะครับ สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับ ซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT นะครับผม ปี สิบเก้า สองจุดสี่ E พัทนะครับ ยกสูงเกียร์ออโต้ นะครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะ แต่ถ้าเกิดสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เกิด อุทกภัยน้ำท่วมเนาะ จะราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลงไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะ จองรถรับรถภายในเดือนนี้นะครับ เงื่อนไขนะ ใครสนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะครับผม รถสองคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับผม โอเค คลิปนี้แซมไปแล้วนะคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ